สวัสดีครับ คลิปนี้ทีมงาน POSPOS มาแนะนำแล้วก็สาธิตการใช้งานตัวเครื่องชั่ง Tiger TI-02 นะครับ โดยตัว เครื่องเนี่ยหรือว่าตัว body เนี่ย ลักษณะเครื่องนะครับจะเหมือนกับเครื่อง TI-01 เลยนะครับ แต่ TI-02 ตัวนี้เนี่ยจะมีเพิ่มในลักษณะของการเชื่อมต่อเพิ่มเข้ามาอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือการต่อเพื่อส่งน้ำหนักไปที่ โปรแกรมคิดเงินนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยตัวนี้รองรับทั้งแบบมีสายแล้วก็ไร้สายนะครับ แบบมีสายเนี่ยก็ผ่านสาย RS 232 แล้วก็อาจจะมาต่อเป็น USB อีกทีหนึ่งเพื่อเข้าเครื่องคิดเงินของตัวระบบ คิดขายหน้าร้านนะครับ แล้วก็แบบไร้สายเนี่ยจะเป็นแบบบลูทูธนะครับ เราก็สามารถจับคู่กับอุปกรณ์ที่มีบลูทูธเนี่ยเพื่อให้เครื่องเนี่ยมันส่งน้ำหนักออกมาได้เลย นะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีการเชื่อมต่อไร้สายกับโทรศัพท์มือถือ Android แล้วก็สาธิตการใช้งานให้ดูด้วย นะครับ โดยระบบที่รองรับนะครับ แบบไร้สายเนี่ยจะมี Android นะครับ แล้วก็ Windows ที่รองรับการใช้งานนะครับ iOS ไม่รองรับนะครับ มาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนนะครับ ตัวสเปค อันดับแรกเลยเนี่ยตัว ถาดชั่งตัวนี้นะครับ หน้ากว้างของตัวนี้เนี่ยกว้าง 40 เซนนะครับ แล้วก็แนวลึกเข้าไปตัวนี้ 50 เซนนะครับ ก็คือ 40 คูณ 50 เซน ตัวเครื่องเนี่ยมีพิกัดน้ำหนักแบบ 30 โล 60 โล 150 โล แล้วก็ 300 โลนะครับ แต่อย่างตัวที่ผมเอามาสาธิตตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสาธิตเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ตัวขาย ตัวนี้เนี่ยจะมีพิกัดน้ำหนักอยู่ที่ 100 โลนะครับ แล้วก็ค่าละเอียด 0.01 กิโล นะครับ ทีนี้นะครับ หน่วยที่ผมตั้งไว้เนี่ยจะเป็นหน่วยแบบกิโลนะครับ ซึ่งทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าปัดกันนะครับ หน้าปัดเป็น LED นะครับ ผมจะลองเปิดเครื่องให้ดู ตัวหน้าปัดเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ปุ่มแทปุ่มอะไรพวกนี้มีให้ครบนะครับ พร้อมสำหรับการชั่งน้ำหนักนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ ก็แอปที่ผมใช้งานนะครับ ก็จะเป็นแอปขายหน้าร้าน POSPOS นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้มีการเซตกับเครื่องชั่งไว้แล้ว ให้มันต่อเพื่อส่งน้ำหนักแบบไร้สายนะครับ ลองดูนะครับว่าผมไม่ได้มีการต่อสายอะไรไว้เลย ก็เครื่องนี้เนี่ยต่อแบบบลูทูธนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ ก็สินค้าที่ผมเตรียมไว้เนี่ย ก็จะมีแกลลอนน้ำนะครับ แล้วก็ ลิ้นชักเก็บเงินนะครับ ให้ไว้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถหาสินค้าที่มันหนักกว่านี้ได้จริงๆนะครับ ก็จะให้ดูเรื่องของการชั่งว่ามันสามารถชั่งได้นะครับ กับสินค้าที่หนักๆแบบนี้นะครับ ตัวอย่างร้านที่ผมใช้เป็นร้านขายของสดนะครับ อาจจะต้องจำลองดูนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยผมเลือกรายการสินค้าก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มา แต่ว่าทางผมเนี่ยยังไม่ได้มีการชั่งน้ำหนักนะครับ น้ำหนักมันก็เลยยังไม่วิ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอชั่งน้ำหนักก่อน ผมหยิบลิ้นชักมาวางนะครับพอน้ำหนักวิ่งแล้วเนี่ย ลองสังเกตดูน้ำหนักนะครับเดี๋ยวผมยกมือถือของผมเนี่ยมาไว้ที่ใกล้ๆหน้าจอนะครับได้ดูง่ายๆเห็นไหมครับน้ำหนัก ลักษณะนี้
ไม่เหมือนได้ยินว่ากินได้
นะครับ สมมติว่าผมลองขยับลิ้นชักดูนะครับน้ำหนักเนี่ยมันก็จะส่งมากึ่งๆ real time เลยนะครับค่อนข้างเร็วพอสมควรถ้าเราสังเกตด้วยตาเปล่าเนี่ยแทบจะไม่เห็นถึงความ delay ของมันเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมลองวางให้มันน้ำหนักคงที่ดูนะครับ พอน้ำหนักคงที่เสร็จเนี่ยตัวหน้าจอของระบบขายหน้าร้าน POSPOS มันจะกระพริบนิดหน่อยนะครับเป็นสัญญาณให้เรารู้ว่าตัวน้ำหนักตัวนี้เนี่ย stable หรือก็คือคงที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะนำลงตะกร้าแล้วก็ชำระเงินต่อไปนะครับผมลองลงตะกร้าให้ดูนะครับ ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมชั่งอีกสินค้าหนึ่งให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเอา แทงน้ำมาวางไว้นะครับผมเลือกเป็นสันนอกสไลด์นะครับ จะเห็นว่าหน้าจอของผมเนี่ยมันก็ยังมีน้ำหนักขึ้นอยู่แต่เนื่องจากที่มันขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าเรามีการวางสินค้าไว้นะครับถ้าสมมติผมยกสินค้าออกนะครับ ตัวหน้าจอนะครับก็จะไม่ได้แสดงแล้ว นะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผม หยิบ สินค้ามาวางไว้นะครับ ลองดูที่หน้าจอนะครับ เห็นไหมครับ19 โลชั่งได้ นะครับตัวโครงเนี่ยค่อนข้างแน่นนะครับทำมาค่อนข้างแข็งแรงเลยคงทนนะครับไม่หักไม่งอไม่บิ่นง่ายๆนะครับอย่างที่บอกก็คือรองรับน้ำหนักตัวนี้เนี่ยได้100 โลแต่ที่เราขายจริงๆเนี่ยได้300 โลนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการแนะนำเครื่องชั่ง TI 02 นะครับ Tiger TI 02 รุ่นนี้เนี่ยมีการเชื่อมต่อที่ต่างจาก Tiger TI 01 ก็คือมีการเชื่อมต่อแบบบลูทูธเพิ่มเข้ามาให้ นะครับก็สำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อนะครับสามารถทักเข้ามาทาง LINE แอด ของทีมงาน POSPOS ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ